To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy to you. Happy birthday, happy birthday.
ไป
Yeah, yeah, yeah. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
โอ้อธิษฐานโว้ย
อ๋อวิดีโอหมด
โอ้ยาวจัง
มีเปล่า
เป่าได้แล้ว
อ่ะ
ไป โอ้ย
Happy birthday to you.
Happy birthday จ้า
มีเปล่า
อ่ะ
Happy birthday to you.
เซอร์ไพรส์ปะ
น่ารักว่ะ เออเออทำไมกูถึงอยู่ข้างในคนเดียวตอนไหนวะ
กูหลอกแล้ว
มึงไม่ช่างสังเกตไง
เราอ่ะ
กูหามึงอยู่เพื่อนแล้วเพื่อนก็นั่งอยู่นี้ก็เลยมานั่งข้างๆแล้วมึงก็หาย
กูค่อยๆคลานออก ค่อยๆคลานออก
ไม่แล้วตอนแรกผมก็นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่เออหายไป
ถ่ายรูป
รู้ตัวอีกทีคุยกับกูอยู่
อ่ะแบบ
ไอ้รูปรวมหน่อยอันเดียวสงสัย
อะไรนะ
เอามาทำไม
มันจะได้ดูมีของสุข
กูคิดว่าทุกคนแม่งเออรวมตังค์กันซื้อของให้กู
เออ
อ๋อเปล่ากล่องเปล่า
ติดแบนเดอร์
มา
แล้วเมื่อกี้กำลังทำไม
ใครถือชาเอาไว้ข้างนอก
เออ
ทุกคนก็จะ Happy birthday
มึงไง เอาเอาเอา